สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดนนไทยนะครับ มาลอยกระทงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็วัดนนไทยก็ได้จัดงานวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดู มันจะมีประกวด กระทงสวยงาม มีประกวดนางนพมาศ นะครับ นี่เดี๋ยวผมไปดูกระทงก่อน นี่ อันนี้เป็นรถ เป็นรถขบวนแห่กระทง ซึ่ง เมื่อตอนกลางวันไม่ได้มาดูนะครับ สวยงาม นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ
ถวายเจ้าที่ก่อนนะครับช่วงนี้ เราฟรีก่อนนะครับช่วงนี้ครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านรองด้วย
นี่ครับ มีแต่สวยๆเลย
สวย
เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะครับ
ข่าวเราจริงนะน้องแม้ไม่ต้องเราจะให้เจ้าแต่ง กันแล้วมาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัว
มีลำวงด้วยนะครับ
เธอนั้นก็จริงนะน้องไผ่มองก็ว่างามสม คิ้วโก่งแก้มคมละหางตาและคมละเหมือนกระบาดใจ
<laughs> มีลำวงด้วย
อยากบัวบานใส ผู้ใดละน้อยผู้สอนแม้ยามนอนก็มีไผ่กอดสองแขนเราอายสอนบ่ใครบ่อยไผ่มา รอ หอมลายก็เป็นกันนาหอมตาก็สาวมือ อายนวลน้องลาจนน้อง
นะครับ จากเจ้าที่เจ้าทางนะครับ นายที่เขานะครับ ต้องการบูชากระทงนะครับขอมานะครับ กระทงกับที่นะครับเตรียมไว้นะครับกระทงนะครับทุกแถวนะครับ ต้องการ
ขอเสียงนางรำหน่อยเร็ว สาวสิบห้าทั้งนั้นเลยค หนุ่มสิบหกวันนี้ ท่านนายก ที่อายรำกับชายหน่อยสิ พระบาทคนดีแล้วก็รำจูจีแล้วก็หนุ่มเมืองเพียวมีหาแดงใจเดียวไม่หยุดนาเสียวหน่อยคู่ราม
จากทีมงานวัดโนนไทยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น
แปดชุมชนนะครับได้ทำกระทงมาถวายบูชาในวันค่ำคืนนี้นะครับ
เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงพูดนะ
เดินดูกันก่อนครับชอบกระทงรูปแบบไหนนะครับก็บูชากันไปได้นะครับกระทงที่วัดโนนไทยมาหลวงไว้นะครับ
กระทงบูชานะครับเนี่ยก็จะมีหลายราคานะ อันนี้สามสิบบาท อันนี้ห้าสิบ
มีคณะกรรมการช่วยถ่ายอยู่นะครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูกัน
ทุกบาททุกสตางค์ครับบูชากระทงนั้นก็ถวายวัดโนนไทยหมดนะครับจากแปดชุมชนที่ได้นำมาให้ท่านบูชาในวันนี้นะครับ
อันนี้สี่สิบบาท มีหลายราคานะครับ เป็นอันนี้เป็นกระทงขนมปัง นี่ กระทงเหมือนอาหารป่า อันนี้เป็นตู้ บริจาค
ครับตอนนี้ก็มาเป็นพิธีกรพิธีการในการบูชากระทงนะครับ
เดี๋ยวเรา จะไปดู บริเวณที่ เขาจัดไว้ให้ลอยนะครับลอยกระทงเนาะตอนนี้ก็มี เริ่มจะมีคนมาลอยแล้วแหละ บางคนจริงๆจะมีสวดมีอะไรด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดู บริเวณที่ เขาจัดไว้ให้ลอยกระทงภายในบริเวณวัดนะครับวัดโนนไทย นี่ เดี๋ยวไปดูกันครับ บริเวณลอยกระทงนะครับนี่ ยาวมาถึงนี่เลยนะไม่รู้ตรงนี้ลอยได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดู หลังจากที่ ไม่ได้จัดมาหลายปีนะครับ นี่ อ๋อตรงนี้ลอยไม่ได้ น่าจะลอยได้เฉพาะตรง นู้นตรงที่คนเยอะๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ